และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เมื่อวานอ่ะที่เราเปิดไปแบบเยอะๆทั้งหมดนะรวมแบบขายนักเตะถ้ารวมค่าตัวซูเคอร์ด้วยนะถ้าขายไปก็ 80,000M ได้นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะตอนนี้ผมก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อทั้งเนย์มาร์ปิเก้นี่ซื้อมา 2,000 แล้วก็ใช้อะไหล่ที่เปิดได้แหละมาตีนะครับสเตเก้นแตกไปรอบหนึ่งตอนขึ้นบวก5ตีรอบ2ถึงจะติดนะครับแล้วก็ไปซื้อลิวันโดมานี่ 9,000M ได้นะครับราคาโคตรขึ้นเลยนะมองว่าแพงไปด้วยซ้ำครับแต่ว่าก็อยากเก็บไว้นะครับลิวันโดนี่เอาไปตีบวกเมสซี่เอาไปขายเอาไปทำอะไรหาเหวเยอะแยะมากมายเอากลับมาแล้วแพทริกไคเวิร์ดเอากลับมาแล้ว 2,000M โยฮันครอยหรือว่าโยฮันคัพเนี่ย 20,000 ล้าน ซื้อมาได้มาจากพี่ออฟนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่บอกว่าหา M นั่นแหละผมจะเอามาดึงตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่ง เฮียเปิดกิจกรรมให้อีกหน่อยครับจัดเพิ่ม 3,000 บาทรับ icon มาเปิดให้ด้วยจริงเหรออุ้ยสนุกสนานนะดิวันนี้มา เห็นคำว่ากล่องสีแดง จะเป็นกล่องตำนานนะครับ ยังไม่เคยเห็นเลยเอาตรงๆ อุ้ย 500M ว่ะ ไอ้จ้า ผมนี่เกือบใบสุดท้ายตลอด ดวงไม่ดีเราอะทีหลังอะพกไว้เจลเนี่ยเจล เนี่ยล้างมือเนี่ยล้างก่อนเปิด มือเราจะได้แบบมันไม่มี อะไรมาหยุดดวงของเราอะเข้าใจมันมีช่วงพวกแบบแบคทีเรียพวกแบบเชื้อโรคไง ต้องล้างก่อน <laughs> ความเชื่ออีกแล้วก็ ถ้าบุกไม่ขึ้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์ ในการขึ้นเกมอุ้ยมาแล้วบวก5โอ้แต่การ์ด90นี่5ใบเลยนะครับ เสริมทีมเป็นไงบ้างครับจานโอ้ตอนนี้ทีมผมถือว่า very good แล้วครับ full เล่นสนุกมากๆมาอีกแล้ว เฮ้ย Holy shit มาว่ะมาแบบแดงๆจริงด้วยครับแดงๆม่วงๆ ไอ้เชี่ยดวงดีมี 1,000M ด้วย <laughs> ผมไม่เคยเปิดได้ 1,000M เลยของผมอ่ะ ตกใจเลยครับวันนี้มือทองจัดๆเลยครับ เพิ่งเคยเห็น อลังการมากเลยว่ะอิจฉาว่ะอุ้ยมาอีกบวก5ดับ30รู้สึกโกรธเฮ้ยใจเย็น <laughs> รู้สึกโกรธเฉย คุ้มค่าอยู่นะคุ้มค่าเพราะว่า ID ผมเนี่ย ไม่ออกเลยครับ <laughs> น้อยใจอยู่นิดๆว่ะ ดวงชักจะดีเกินไปแล้ว ว้าขอกองหน้ารีเวอร์ครับเอียนรัตเหรอโอ้เอียนรัตจะมาหรือเปล่าเหอะโอ้ยากครับลุ้นยากอยู่นะ 18,000 ล้านมั้งแต่เก่งนะเอียนรัตเนี่ยเก่งจริงนะเติมเป็นหมื่นไม่ออก เราแม่งเติมเป็นหมื่นไม่มาอันนี้ 4,000 เติมเพิ่ม 4,000 เมื่อวานผมก็สุ่มไปอีกไม่มากูจะบ้า ไปยังไวเลยแล้วกันนะครับจะได้แบบว่าประหยัดเวลากันนิดนึงเบอร์ 10เนมาบวก5ป่ะเนี่ย เฮ้ยจ้าบวก5 1,400โอ้โหนอกนั้นเกลือเลยอะเกลือเลยอะ เอ็มบัปเป้ไป อิกาดี้ไม่ใช่ แวร์ลตีครับบวก4ครับ ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เติมไป 15,000อ๋อเติมไป 15,000เลยเหรอ ได้เปิด icon ไปกี่ใบใบหนึ่งแล้วใช่ไหมจากโปร แล้วก็มาสุ่มได้อีกยูเซครับเอาใครดีครับราคาตอนนี้เหรอ เน้นเป็น โยนครับดีกว่าเอ้ยยูเซไปดีกว่านะครับผมโอ้นี่เบอร์ละยูเซไปดีกว่านะ คือมันเบียดสู้เขาได้อะ โยนครับคือมันเบียดยากอะแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนโยนครับเฮ้ยบวก5ไปดิโอ้บวก4ตกใจ กูจะตกใจทำไมวะเนี่ยบราซิล มาควินยอสบวก5ครับโอ้แต่ก่อนแพงนะทีละใบเลยนะบวก6เนี่ยลุ้นบวก6นิดนึงว่ะขอลุ้นนิดนึงว่ะเดเกอาบวก6หรือเปล่า เฮ้ย900บวก6ออกบ้างเหอะ โรนัลโดบวก4สวัสดีครับพี่ทอนอุ้ยบวกโอ้โหบวก5รูนี่ครับ มาราโดน่าบวก6ไปดิ โอ้บวก4อย่าบอกนะว่า บวก5อ๋อ หรือว่าบวก6ช่วงได้ ซาร่ามานี่อะไรมาช่วงคอปอุ้ย ซาร่าว่ะ บวก6ว่ะ บวก6ออกบ่อยนะ จงเกลือมีคนแช่งมาจงเกลือ มาดูกันบวก4เท่านั้นครับ ไปไม่ถึงฝั่งว่ะ ลาลัดครับพี่เฮ้ยไม่ดีลาลัด เบื่อแล้วโกเมส 400M ขอ เทพๆได้ไหมอุ้ย 1,300เอ๋ โลท่ามาเทวุฒ โอ้แล้วมาเทวุฒกากเลยครับตอนนี้ เจสนี่กินน้ำครับ ตั้งแต่ตั้ง100อุ้ย ดักลาสคอตต้าโอ้โห ริยัสมาเรสสแตทเยอะนะ ไปครับไปแรก เบอร์11แกเรตเบลแกเรตเบล 5,000M ได้อยู่ โอ้เหลือ 4,800 แล้วก็ยังถือว่าแพงครับว่ามาถือว่ามาถือว่ามา โรนัลโดได้ไหมโรนัลโด ไม่น่าใช่แกเรตเบล เชี่ยดวงดีเนี่ย เฮ้ยดวงดีอยู่ ดวงดีดวงดี มา กองแช่งพร้อมหรือเปล่าสำหรับใบนี้ ผมเนี่ยยังไม่เคยเปิดได้นะซีดานด็อกบาร์ขอหน่อยว่ะวันเนี้ยการ์ดที่เปิดได้แบบจากการสุ่มผมเรียกว่าการ์ดแห่งโชคชะตานะมันมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากสถิติผมอาจจะต้องหลอก GM ไปหนึ่งทีว่ะ ใช้สูตรหลอก GM เข้ามาแล้วเปิดเลยครับผม สูตรหลอก GM เบอร์ 10เอา สูตรหลอก GM สูตรหลอก GM แกรี่ลีเนเกอร์ 6,000 ล้านเท่านั้นเอง เสียใจด้วยว่ะ ก็เอาแกเรตเบลไปขายเอาลีนิเกอร์ไปขายเนมาอุ้ยมันก็ได้เยอะอยู่นะหลายพันอยู่นะเป็นหมื่นเลยนะเนี่ยเอาไปขายนะครับขายทุกอย่างเนี่ยได้เอียนรัดเลยนะผมว่า 18,000 easy easy money เปิดแค่นี้ก็พอแล้วนะ ได้ลินิเกอร์มาก็ถือว่าดวงดีแล้วล่ะไอ้น้องนะอย่าไปหวังอะไรเยอะแยะนะครับ อย่าโลภมากเดี๋ยวลาภจะหาย มาขึ้นบวก7กันนะครับถ้าติดเราไปบวก8ต่อนะสำหรับซามูเอลอุมติตี้ครับ คาร์ดวอล icon กับฟานไดเอาฟานไดดีกว่าครับเก่งกว่าเยอะ ชนหนึ่งทีครับ สูตรผม ออกไปครับประเดิมให้ก่อนเลยนะสำหรับตีบวกหมดแหลก ตัวแรกครับขอเป็นของ ID ผมก่อนแล้วกันนะครับต้องเอาตัวกันไว้ตรงนี้ครับกันติดนะเขาเรียกว่ากันติดถ้าติดเราไปต่อนะครับบวก8นะพุทโธธัมโมสังโฆนะครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็สังโฆ ซามูเอลอุมติตี้บวก7มา โอ้ easy ผมบอกแล้วสูตรนี้มันใช้ได้จริงโอ้โหไม่ธรรมดาแสดงให้รู้เลยเห็นไหมง่าย สูตรผมตีให้เด็กมันดู ถ้าติด 39,000 ล้านนะครับ มา ชนหนึ่งทีครับ สูตรนี้ มั่วๆมา ออกมาข้างนอก ขอให้โชคดี อึมตีตี้1 2 3อึมตีตี้ มา สีทอง <laughs> สูตรเดิม ดันใช้ไม่ได้ครับ ยา ลีลาเยอะ ลีลาไปทำไมก็ไม่รู้ บาเบล มา ขอให้ติดว่ะ นี่ครับมันมีพิธีรีตอง ที่เยอะแยะ 1และจังหวะนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าพี่เข้าปุ๊บตีเลย สูตรนี้ผมก็เคยตีติดเหมือนกัน มา ใครบอกเข้าแล้วตีเลย มึงไปหายางลบมาลบข้อความมึงออกไปเลยนะ โอ้โหน้องเขาเจ๊งเลยเห็นไหมเนี่ยสูตรบ้าบออะไรเข้าแล้วตีเลย มา กาเบรียลมาร์ติเนลลี่บราซิลปีกซ้ายทำไมมันแพงจังไม่รู้มันมีข่าวกับใครหรือเปล่า วันนี้ส่งมาสัก10คนติดสักหนึ่งก็ถือว่าดีนะ กดตรงอัพแล้วกัน รอบนี้ เอานิ้วกลางเลยเหรอ ยังไง ไปขึ้นมาใหม่แล้วกันนะ พุทโธธัมโมสังโฆครับผมติดแน่นอนฮะสูตรนี้ ขอให้โชคดี น้องชาย หน่วงเวลานิดนึงแล้วกดเล็งจังหวะนี้เล็งมาแต่ไกล โอ้ เล็งมาแต่ไกลครับ ไม่ติด มีกันติดสักหน่อยไหมบวก5บวก6เราหลอกระบบไปหนึ่งทีวะ หลอกระบบไปหนึ่งที ปะ ออกมาครับ หลอก GM ไปหนึ่งทีครับ มาหน้านี้ครับ สูตรเราต้องมา ความศรัทธาต้องมี เราจะไม่สิ้นศรัทธาใช่ไหมทุกคน3ทีเหมือนเดิม จะติดหรือเปล่า2ที พยักหน้าแล้ว เหมือนจะพร้อมแล้วจังหวะนี้ มา Easy สูตรนี้ใช้ได้จริง แต่กว่าจะมา ล่อไป3ตัว คุ้ม ยังไงก็คุ้มนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ เป็นพยานกันด้วยนะทุกคนเป็นพยานกันด้วยนะ 4 ทุ่ม 16 นาที140 คนนะเป็นพยานให้กันด้วยนะ ของจริง ติดบ่อยเกินติดบ่อยจนน่าอิจฉา หลอก GM นะสูตรหลอก GM ผม <laughs> มาเลยครับบวก8ไม่ใช่เรื่องยาก แต่อาจจะมีแตกบ้าง <laughs> ติดหรือเปล่ามาดูกัน สูตรเดิมครับ หลอก GM หนึ่งที มาอาร์เซนอลโอ้โหสีแดง สีแห่งพลัง <laughs> ขอให้ติดนะครับพี่ ตัวนี้ 50,000 ล้าน มา3ที พุทโธธัมโมสังโฆ ระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าที่นึกถึงได้นะครับ และจังหวะนี้ มา เคลียนเอ็มบัปเป้ รวย รวย <laughs> สุดยอด สูตรนี้ยังใช้ได้ ยังไม่แตกเลยนะฮะ ตั้งแต่ตีมาดีนี้นะครับผม ถือว่าดวงพี่แกยังดีอยู่นะ6 ดาว 55,000 ล้าน ก็วันนี้ขอบคุณมากครับทุกคน สนุกมากนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะ วันหลังพรุ่งนี้